สวัสดีครับ วันนี้วันตรงกับวันที่ 11 เมษายน
2567 นะครับ ผมอยู่ที่บริเวณถนนมิตรภาพ มาดูทางเทศ
นครขอนแก่นนะครับ
ร่วมกับหลายหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ รวมทั้ง
นักเรียนนักศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคขอนแก่นสำนักงานขนส่งจังหวัดขอนแก่นนะครับ ได้ร่วมให้บริการพี่น้องประชาชนในช่วงสงกรานต์ครับ ในส่วนของอาชีวศึกษาจังหวัดขอนแก่น โดยวิทยาลัยเทคนิคขอนแก่นนะครับ ได้มาให้บริการเปิด
อาชีวะอาสาร่วมด้วยช่วยประชาชน หรือ Fix It Center ที่บริเวณถนนมิตรภาพแห่งนี้ครับ
ระยะเวลาที่พี่น้องเดินทางมาร่วมเฉลิมฉลองสงกรานต์ระหว่างวันที่ 11 เมษายน ไปจนกระทั่งถึงวันที่ 17 เมษายนนี้ครับ ผู้ที่ใช้เส้นทางถนนมิตรภาพจะเข้าสู่ประตูเมืองขอนแก่น หากมี
เรื่องรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะครับอยากจะมาใช้บริการ ก็เชิญแวะได้นะครับ มีพื้นที่ให้บริการเป็นรถจักรยานยนต์
เป็นรถยนต์นะครับ รวมทั้งรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าด้วยนะครับ เป็นรถ
ฟ้าก็ให้บริการด้วย